ครับมาท้าครับ น้องมังกรครับเล่น คือต้องเล่นนะต้องแข่งนะครับ แข่งปีหกสี่ครับ
นี่พี่
น่าจะปีหกหกหกเจ็ดน่าจะแข่งเสร็จทุกคนนะครับ คนท้ามาเป็นพันพันคนนะครับ คนท้ามาเป็นพันพันคนครับต้องทยอยเล่นนะครับ อันนี้เขามาท้าเขาเขาว่าให้สองหนึ่งเลยครับแรงแดงครับก็ว่าแรงแดงครับ
ฉันบอกว่า
อืม
พอแล้วนะ เธอรู้ไหมว่า
ก็ว่าแรงแดงครับ อืม
ฉันโคตรเหนื่อยเลย
สองหนึ่งนี้ต้องสองหนึ่งต้อง โอ้พบศัตรูแล้วครับโอ้โห ขนมกรแต่งตัวเท่มากเลยนะครับสาวๆเห็นสาวๆบอกว่ากรี๊ดเลยจ้ารักพี่มังกรทอง มังกรมังกรมังกรทอง มีเงินมีทองตลอดปี โอ้ย <coughs> โอ้เลยใครยิงใครครับ น้องมังกรว่าไม่ตั้งไอโวเลยครับไปหาเลยวิ่งไปหาเลยครับน้องมังกรว่าไงครับ วิ่งไปหาเลยครับ โอ้ยไปจะไปจะไปตั้งค่าอะไรไอ้ไอ้ปุ่มนั่นอะ ออกทำไมเนี่ย ว้าสุดยอดครับนี่คือการตั้งมอเตอร์โชว์ไอวอครับ ไล่ยิงครับไล่ยิงครับ โอ้ ธนุก็ว่าฝึกมาห้าปีนะครับเพื่อมาแข่งกับน้องมังกรเขาว่างี้ครับ ฝึกมาห้าปีเพื่อแข่งกับน้องมังกรนะครับ
ฉันบอกตัวเองว่าพอแล้วนะ
<laughs> พี่ใบคลานครับ
เธอรู้ไหมว่า
พี่ใบคลานเอาเลยครับ <laughs> ของจริงของจริงของจริง เอาอยู่ใส เป็นใคร ทำไมมาท้าน้องมังกรแข่ง มาต่อให้สองหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องรู้จักไหมว่าราชาฟรีไฟ นี่คือน้องมังกรทอง น้องมังกรทองบุรีรัมย์ มาท้าแบบนี้ไม่ได้นะ มาท้าแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องเจอกระสุนยาง เออต้องเจอกระสุนยาง อ่าพี่ไฟก็พี่ไฟล้มพี่ไฟบอกว่าโอ้ยเห็นพอร้องเพลงแล้วอยากล้ม <laughs> บางคนว่า เล่นไปเล่นไป เล่นไปกินข้าวไปก็ ชนะว่างี้ครับ มาต่ออย่างนี้ไม่ได้นะ มาต่ออย่างนี้ไม่ได้นะ รู้จักไหมราชาฟีฟาย น้องมังกรทองบุรีรัมย์ น้องมังกรทองบุรีรัมย์ น้องมังกรทองบุรีรัมย์ของจริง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  มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ใครได้ลูกชายจะโชคดีมีสง่าราศี จิมจุมมังกรทองจิมจุมมังกรทอง ของจริงของจริงของจริง พอว่าเจ็ดศูนย์แน่ๆพอว่าเจ็ดศูนย์แน่ๆเอาเอาไอ้วอยเขาหน่อยสิ ไป ได้ไอ้วอยแล้วก็ให้เวลาให้เวลาไปหลบ สิบวิพร้อมยัง ไอ้วอไม่มีกระโดดย่องย่อง น้องมังกรก็คลาน คลาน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  โอ้ พี่ไปว่ายิงเล่นเล่น ยิงเล่นเล่น
ไม่ใช่ตอนนี้เขาฟันยาอยู่
ยิงเล่นเล่นไป สงสารเขา เขาบอกว่า อย่ารังแกหนู โอ้หนูอยู่แรงแดงหนูอยู่แรงแดง ของจริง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  <laughs> นำไปแล้วสามศูนย์นำไปแล้วสามศูนย์ มาท้าให้สองหนึ่งไม่ได้ พอชนะก็ว่า ก็ว่ามาว่ามาว่ารุม ชนะก็ร้องว่ารุม มารุมมารุมมารุม ต้องขอโทษจริงๆ ที่น้องมังกรทองเล่นเก่งเกินไป ก็ว่า เห็นจับปืนไม่มั่น ตั้งไอวอไม่เป็น ก็เลยต่อให้ แต่เจ็ดศูนย์นี่คืออะไร เพมาอย่างนี้ไม่ได้ เอ้า
พี่เขาเขาเจ็บหนักอยู่เขาพี่กูกูจุดตกอยู่เขาพี่โอ้
โอ้
ฉันบอกตัวเองว่าพอแล้วนะ
โอ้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  โดนกระสุนมังกรเกือบตายแล้วเมื่อกี้เห็นไหม แค่นี้ก่อน ที่โดนกระสุนน้องมังกรเกือบตายใช่ไหม
โอ้เข้าหัวสักขนาดจะไม่ตายได้ไง
เข้าหัวเข้าเลยนะ
โอ้เข้า
ฮะ
เข้า
เหรอ เอา
หายใจไม่สะดวก
เหรอ มังกรมังกรมังกรทอง มีเงินมีทองตลอดปี ใครได้ลูกชายจะโชคดีมีสง่าราศี จิ้มจุ่มมังกรทอง ของจริงของจริงของจริง เพราะว่าเจ็ดศูนย์แน่นอน เพราะว่าเจ็ดศูนย์แน่นอน เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์แน่นอน ไม่เชื่อมาดูเลย เจ็ดศูนย์เท่ๆ เจ็ดศูนย์เท่ๆ เอ๊ะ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 ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่ข่าวลือนะจ๊ะ นี่คือของจริงนี่คือของจริง ยิงยางรถโชว์หน่อยสิ อ่าน ของจริงของจริงของจริง นั่งรอก็ได้ นั่งกินเม็ดมะขามรอ ว่าของจริงเป็นยังไง มาแล้วมาแล้วเห็นแดงๆไหมเนี่ย ดูข้างหลังหนูอะ เอออยู่นู่นน่ะแดงๆนู่นนู่น เล่นสดๆให้ดูนะครับนี่ครับ นู่นนู่นละ อ๋อเห็นแล้วแดงๆเห็นแดงแดงๆแล้ว หมอกมาละ โดนละโดนละโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โดนแล้วของจริงครับของจริงครับสายคลานครับสายคลาน <laughs> เอาละครับมาต่อครับตอนนี้นำแล้วหกต่อศูนย์นะครับ ตอนนี้นำแล้วนะครับหกต่อศูนย์นะครับ ของจริงนะครับนี่คือของจริงนะครับไม่ได้โม้นะครับ ไม่ได้โม้นะครับ มีคนว่าเออน้องมังกรแข่งไม่เคยแพ้ใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับ พูดเรื่องจริงครับใช่นะครับใช่นะครับแข่งไม่เคยแพ้นะครับ แข่งสองสองไม่เคยแพ้นะครับ ตอนนี้ใกล้ครับใกล้จะได้สถิตินะครับหนึ่งร้อยครั้งไม่แพ้นะครับ แข่งหนึ่งร้อยครั้งไม่แพ้นะครับแข่งสองสองนะครับโอ้โห จับปืนเขาว่าจับปืนไม่มั่นเลยตั้งไอวอไม่มั่น เอ่อขอโทษนะครับ เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์นะครับ จับปืนไม่มั่นนะครับเจ็ดศูนย์ครับ ตั้งไอวอไม่มั่นนะครับเจ็ดศูนย์ครับ เออ แล้วยังไงเนี่ย เอ้ยเขาบอกว่ามาเลยมาเลย มามามาเขาว่างี้แหละ ผมบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้ซองเนี่ยครับยัดหัวเขานะฮะ ผมจะใช้ซองเนี่ยครับยัดหัวเขาเต็มๆ
โอ้ สายคลานครับสายคลานครับนี่ครับ ของจริงครับของจริงครับ น้องกรบอกว่าใจร้อนครับวิ่งไปหาไม่ดูตามมาเตอร์แล้วครับเธอทะล่าแล้วครับ ใจร้อนครับวัยรุ่นใจร้อน โอ้พี่ไฟล่มไฟล่ม <laughs> เอา น้องมังกรจัดการแล้ว
โอ้
โอ้
ย โอ้ยมันเครื่องมันเป็นอะไรเนี่ย
ไปกดตังค่าทำไม วู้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 
ก็อยากให้ตั้งค่ามันออกไปอ่ะแต่ดึงอะถือว่ากาก
วู้ เมื่อกี้เกือบยิงได้นะครับไปกดตั้งค่าครับโดนสอยซะแล้วโอ้โห อยากให้รู้อยากให้รู้เป็นยังไง
ผม คือผมบุกเลยนะคือโถมเลยนะคือลุมเลย
คนวิ่งใส่ครับ
พี่ไผ่
น้องโมบอกว่าใจร้อนครับใจร้อนครับ
คือคือพี่ไผ่บอกว่าคราวนี้เดือดแล้วจะไม่จะไม่เล่นแบบเออเออแล้ว
ถ้าเล่นจริงแล้วเขาจะเอาอะไรมาชนะ ต้องเล่นอ่อนๆให้เขาหน่อย อยากให้รู้ครับว่านี่คือของจริงนะครับนี่คือน้องมังกรทองบุรีรัมย์ราชาฟีไฟของจริงของจริงของจริง เรียบร้อยครับนะไปนะครับเจ็ดต่อหนึ่งครับเจ็ดต่อหนึ่งครับของจริงของจริงของจริง
ฉันบอกว่าเอ้ยฉันบอก
เป็นยังไงครับน้องมังกรเป็นยังไงบ้างครับสัมภาษณ์นะครับ
ก็ก็ไม่เก่งเท่าไหร่
อ๋อก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ
นี่ไงดูคือมาของเขา
อ๋อครับโอเคครับโอเคครับของจริงของจริงของจริงอ่ะ